ปีใหม่เราก็จะมาไหว้พระรับมงคลกัน สวัสดีค่ะ พบกับล้านนาวาไรตี้ by พี่หญิงเก็ทวลีปีใหม่ เราก็จะมาไหว้พระรับมงคลกันโดยเริ่มที่วัดพระสิงห์แห่งนี้ วันนี้พี่พามาที่วิหารลายคำที่ประดิษฐานพระพุทธสีหิงหรือพระสิงห์นครเชียงใหม่แห่งนี้ ซึ่งเป็น แลนด์มาร์คที่สำคัญอันหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านประตูโขงหรือประตูโขงมังกรเพื่อรับมงคลกันในปีนี้นะครับ เริ่มต้นศักราชใหม่เพื่อการลอดซุ้มประตูมงคลแห่งวัดพระสิงห์ประตูมังกรและหงส์ณบัดนี้ หลังจากนมัสการพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเสร็จแล้ว เราก็จะไปนมัสการพระธาตุสำคัญอีกองค์หนึ่งของเมืองเชียงใหม่ก็คือพระเจดีย์ณวัดสวนดอกตามที่มาเลยนะคะ สำหรับวัดที่สองที่เราจะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็คือวัดสวนดอกนะฮะอันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสำคัญอีกองค์หนึ่งของเมืองเชียงใหม่ก็คือพระบรมสารีริกธาตุที่พระสุมนเถระอัญเชิญมาจากสุโขทัยซึ่งเมื่ออัญเชิญมาสมโภชยังสถานที่แห่งนี้เนี่ยเอ่อก็พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็ได้แตกออกเป็นสองส่วน ก็เลยได้นำพระบรมสารีริกธาตุนั้นนะใส่หลังช้างเสี่ยงทายขึ้นไป โดยช้างนั้นก็ได้เดินขึ้นดอยไปแล้วก็ไปสิ้นใจล้มลงตรงที่ตั้งของพระธาตุดอยสุเทพในปัจจุบันนะฮะเพราะฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุวัดสวนดอกและพระบรมสารีริกธาตุดอยสุเทพคือเป็นองค์เดียวกันที่แตกออกเป็นสองส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญเสมอกันนะที่เราจะไปสักการะตอนนี้วัดวัดที่นี่ชื่อวัดสวนดอกเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็นราชอุทยานหลวงมาตั้งแต่สมัยพญามังราย ตรงนี้เป็นสวนป่าไม้เป็นราชอุทยานที่มีดอกพยอมเป็นจำนวนมากนี่คือต้นพยอมนะฮะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยเป็นป่าพยอมเรื่อยไปจนถึงบริเวณตีนดอยสุเทพบริเวณ กาบต้นพยอมตรงนั้น อีกจุดหนึ่งที่ไม่สามารถลืมได้เลยเมื่อมาวัดสวนดอกแห่งนี้ก็คือกู่ที่บรรจุพระอัฐิเจ้าดารัศมีพระราชยา ซึ่งเป็นที่รักและเคารพของเมืองเชียงใหม่มาตลอดเวลาพระนามของท่านยังจารึกสถิตอยู่ณเมืองเชียงใหม่ แล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ในความทรงจำของชาวเชียงใหม่จากรุ่นสู่รุ่นนะฮะ สำหรับกู่ที่บรรจุพระอัฐิณที่นี้นะฮะหรือสุสานหลวงราชตระกูลณเชียงใหม่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่เก็บอัฐิ ของบรรดาเจ้านายฝ่ายเหนือในวงทิพจักราธิวงศ์หรือวงเจ้าเจ็ดตนทั้งหมดเลย ซึ่งพระราชายาเจ้าดารารัศมีเนี่ยทรงรวบรวมมาไว้ในสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วก็รวบรวมพระประยุรญาตินะตั้งแต่พระปฐมวงศ์พระเจ้ากาวิละเรื่อยมาจนถึงองค์เจ้าหลวงเจ้าผู้ครองนครองค์สุดท้ายคือเจ้าแก้วนวรัตน์และของพระองค์ท่านเองนะฮะซึ่งในเนี้ยเป็นที่บรรจุพระอัฐิของท่านแล้วก็พระธิดา พระองค์เจ้าหญิงวิมลนาคนพีศรีนะฮะซึ่งเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่ห้าด้วย หลังจากสักการะกู่ที่บรรจุพระอัฐิเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัดอุโมงค์ ก็มาเจอกันอีกวัดสำคัญของเมืองเชียงใหม่ก็คือวัดอุโมงค์ซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยพญามังรายนะฮะแต่ว่าอุโมงค์เนี่ยสร้างขึ้นมาในสมัยพญากือนา สิ่งที่สำคัญของวัดแห่งนี้นอกจากอุโมงค์แห่งนี้เนี่ยอยากให้มาดูจิตรกรรมฝาผนังสมัยราชวงศ์หมิงนะฮะซึ่งลบเลือนไปมากแล้วตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระนะฮะข้างในกันดีกว่า วันนี้ค่อนข้างจะนักท่องเที่ยวมากหน่อย คือวัดเนี่ยมันมีความเป็น วัดฝั่งอรัญญวาสีคือเป็นวัดป่านะฮะอยู่นอกเมืองเชียงใหม่
เหมือนนัดกันมา
ขอให้มาเที่ยวเชียงใหม่ได้อย่างมีความสุขนะคะเก๋ที่สุดนะฮะนี่ก็สวยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปวัดอีกวัดหนึ่งซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือวัดร่ำเปิง สำหรับอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันในโซนเขาเรียกว่าหลังมอแห่งนี้ต่อจากวัดอุโมงค์นะคะก็คือวัดร่ำเปิงซึ่งมีความเป็นสัปปายะสถานเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะโหวกเวกโวยวายไม่ได้นะคะต้องมีอาการสงบถึงแม้เราจะมีความฟุ้งซ่านก็ตามนะคะ และเราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว ที่จะเดินทางไปถึงวัดผาลาดสกิทาคามีบริเวณตีนดอยสุเทพ ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น พร้อมแล้ว
Bangkok Clinic Revolution ปฏิวัติความงามครั้งใหม่ ทั้งภายในและภายนอก บิวทาเร่ คอลลาเจนกลูตาไฟเบอร์ สวยครบ จบในซองเดียว
ค่ะ ตอนนี้เราก็วามาถึงที่วัดผาลาดสกิทาคามีนะฮะบริเวณทางขึ้นของวัดพระธาตุดอยสุเทพ โดยซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยก็สร้างขึ้นมาในสมัยพญากือนา มีความสำคัญยังไงนั้นเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่ได้สมโภชพระบรมสารีริกธาตุที่พระสุมนเถระเนี่ยอัญเชิญมาจากลังกาปุ๊บเนี่ย พระพระสารีริกธาตุองค์นั้นเนี่ยก็ได้แตกออกเป็นสองส่วน ก็ได้ได้นำใส่หลังช้างเนี่ยขึ้นเสี่ยงทายกันมา แล้วช้างเนี่ยก็ได้มาแวะพักอยู่ตรงจุดนี้ จนช้างเนี่ยขึ้นไปถึงยอดดอยบริเวณดอยอ้อยช้างก็คือดอยสุเทพนะช้างก็เลยไปหยุดตรงนั้นแล้วก็สิ้นใจอยู่ตรงนั้น แต่ว่าวัดนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางจาริกแสวงบุญเส้นทางสำคัญของดอยสุเทพ เดี๋ยวเรามีอะไรเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ตรงบริเวณนี้นะก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เป็นบ่อน้ำที่เป็นตาน้ำที่เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติ แล้วก็มีการสร้างมณฑปในครอบไว้ตั้งแต่โบราณแล้ว มีการบูรณะปฏิสังขรณ์มาเสมอนะฮะ มีผู้ตายที่ตากน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นสีเหลือง ถ้าสมมุติว่าว่า เป็นคนไม่เคยทำนะก็จะทำไม่เป็นนะพี่ก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ อย่างที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะฮะว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางจาริกแสวงบุญที่จะปีนดอยขึ้นมาจนถึงดอยสุเทพเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางโบราณวัดที่นี่เนี่ยก็ตรงตรงเลียบน้ำตกตรงนี้ก็จะมีมณฑป ประดิษฐานพระรูปศิลปะไทยใหญ่นะฮะซึ่งวัดเนี่ยสังเกตศิลปกรรมส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นศิลปกรรมแบบไทยใหญ่เพราะว่าโดยอุปถัมภ์โดยคหบดีชาวไทยใหญ่ที่มาทำสัมปทานป่าไม้ในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะเป็นดูเป็นศิลปะแบบพม่าแบบไทยใหญ่เพราะว่า import ช่างมาจากมันดาเลย์มาจากมาลาแหม่งเลยนะฮะ ตรงนี้ค่ะอยากให้ดูนิดนึง ปกติเราจะเข้าไปดูที่จุดชมวิวกันนะตรงนี้เป็นน้ำตกห้วยแก้วเป็นน้ำตกธรรมชาติเนี่ยสวยงามและเป็นสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเชียงใหม่ถ้าเรื่อยออกไปนะฮะตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของเมืองเชียงใหม่ ชัยมงคลอันหนึ่งที่ตอนสมัยที่ก่อนจะก่อสร้างเมืองเชียงใหม่เนี่ยพญามังรายก็มาสังเกตผังเมืองเนี่ยจากข้างบนนี้นะฮะ ศิลปะของพุทธรูปที่เราดูแล้วเนี่ยก็ในทางพุทธศาสนาในการเข้ามาจำศีลในในเขตที่เป็นป่าเนี่ยเป็นความเป็นเวฬุวันความเป็นป่าไทยความเป็นอะไรมันปรากฏในพุทธประวัติประวัตินะ หาพาเองนะครับหนู สำหรับทริปทำบุญรับปีใหม่ของเราก็ได้เดินทางมาถึงวัดสุดท้ายนะฮะสกิทาคามีผาลาดแห่งนี้ที่หวังว่าทุกคนจะได้ enjoy ไปกับล้านนาวาไรตี้ของเราและหวังว่าจะเกิดสวัสดิมงคลแก่ทุกท่านสวัสดีปีใหม่นะครับ